สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว นี่ทีมช่างพ่อเพิ่นกำลังเขี่ยหน้าปูนอยู่เด้อ เพื่อให้เรียบ ขัดหน้าปูน นี่เห็นไหม ตอนนี้กำลังขัด ขัด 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 อย่างเนียนกริบเลยเห็นไหม นี่ทยอยขัดไปแล้ว
บ่ต้องขัดมันดอก เดี๋ยวมันสิมื่น
แม่น มันสิมื่นว่ะ
ครับ
ขัดมันหลายสิมื่นเนี่ย
ครับ ว่าอันนี้บ่แม่นขัดมัน ขัดหยาบ หยาบพอเรียบ
ขัดหยาบ
ครับ
อ๋อ พ่อบอกขัดหยาบ
แต่ว่าขัดมัน มันสิ มันเปียกมากกับเปียกฝนริน
แม่น
มันสาดมากกับดิ
นี่ ดูความละเอียดของพ่อท่าน บ่คุณนะ ฝนตกแดดออกก็บุกอย่างเดียว บ่ย่านฝนบ่ย่านแดด นี่ ตอนนี้สีเราก็ขึ้น สีภายในเด้อ ภายในครัวเนี่ย ก็โอเคแล้ว นี่พี่ปุ้ยกำลังไล่เก็บงานอยู่ นี่ ตอนนี้ก็พี่ปุ้ยก็ขาขึ้นเด้อ คุณนะ นี่ค่อยๆไล่เก็บสีไปเรื่อยๆเด้อ นี่ ทยอยทยอยเก็บไปเรื่อยๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน นี่หลังจากที่ใช้เวลาขัดอยู่นานพอสมควร ตอนนี้ก็ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ ตอนนี้พี่โซดาเพื่อนเปลี่ยนจากช่างไฟแล้วมาเป็นช่างสีแล้วตอนนี้เนี่ย นี่พ่น นี่พ่นสีไอ้ไม้ลายฉลุแล้วเด้อ นี่เล็งทุกซอกทุกมุมเพื่อความแม่นยำในการพ่น นี่ตอนนี้ก็พ่น คือหยังเสีย
อะไรครับ
คือหยังเสีย <laughs> นั่น <laughs> ครับ คือกินสี <laughs> นี่ อยู่ที่โล่งอยู่เด้อ นี่ ตอนนี้พ่น นี่เห็นไหม ลายไม้ฉลุเรา นี่ ตอนนี้ก็ตากให้แห้ง รอผึ่งให้แห้ง นี่ ที่สำคัญคือข้างบนนู่นก็รออีก 2 ปี เรือสองคัน นี่เห็นปะ ตรงนี้ก็พ่นแล้ว แล้วไปพี่โซดาเนี่ย
ยังครับ เดี๋ยวเก็บ
อ๋อ เหลือเก็บรายละเอียด เหลือเก็บด้านข้าง รอแห้งแล้วค่อยเก็บรายละเอียดด้านข้างเด้อ นี่
แห้งยากอยู่ มันบ่ถึกแดด
ส่วนฝั่งนี้ก็ ตรงนี้คือบานประตูเด้อ บานประตูตรงห้องครัวของร้านอีเป็ดแล้ว โดยช่างมืออาชีพที่ไม่พูดกับใคร ช่างปริศนาเนาะ บ่เว้านำไผพร้อม ตั้งหน้าตั้งตา ถูอย่างเดียว ขัดอย่างเดียว ทาอย่างเดียว นั่นเห็นบ่ ปุ่นน่ะ ตรงนี้คือนี่บานประตูเราเด้อ นี่ ทาสีอัน สีตะกั่วเนาะ
ครับ
สีตะกั่ว
สีบอน
สีบอน สีบอน สีบอนนี่ ถ้าพ่นสีเสร็จก็จะยิงบานประตูเสร็จมันจะรับกันกับระแนงไม้พอดี เปิดเข้าเปิดออกก็จะเป็นอีหยังที่ได้แนวเดียวกัน นี่ส่วนด้านนี้ก็ นี่เห็นบ่ เมื่อเช้าถามพ่อว่าขับรถเข้ามาได้เลยบ่ บอกบ่ อย่าฟ้าวเอาเข้ามาเด้อ เพิ่นว่า จอดไว้ข้างนอกก่อน นี่ ตอนนี้ก็ขัดแล้วเด้อ ขัด สวยงาม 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 ต้องรอปูนแห้ง นี่ ส่วนพี่โถก็ช่วย นี่เพื่อนเอาทรายขึ้นไปกอง พี่โถก็ช่วยเด้อเนี่ย ช่วยเอาทรายลง เห็นบ่เพื่อนนะ เพื่อนตักทรายขึ้นไปกอง กองบักไง บัดนี้พี่โถก็ โอ้ย ย่านเพิ่นบ่มีงานก็เลยซอยเฮ็ดนำ เอาทรายลงเพิ่นนะว่า นี่เห็นบ่เพิ่นนะ เคลียร์ลง เคลียร์ลง <laughs> ก็บ่ม่อมพี่ปุ้ยอีกเด้อบาดเนี่ย นั่น เกลี่ยทรายลงเรียบร้อยแล้ว โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย